ค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูนกในวันไหนคะ มาเจอกับครูนกในวันพุธที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เด็กๆยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้นะคะ วันนี้ครูนกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่อง ชื่อของผลไม้อ่าเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องผักลักษณะและสีของรูปร่างผักกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องชื่อของผลไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องชื่อของผลไม้ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงผลไม้ไทยกันนะคะอ่าเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วลุกขึ้นยืน ไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ผลไม้ก็มีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง องุ่นแอปเปิ้ลส้มกล้วยมังคุดก็ด้วยเด็กไทยชอบกิน สับปะรดมะละกอชมพู่ใครๆก็รู้ว่าเด็กไทยชอบกิน มะพร้าวละมุดแตงโมหรือว่าส้มโอเด็กไทยชอบกิน มะเฟืองฝรั่งลิ้นจี่แคนตาลูปก็ดีเด็กไทยชอบกิน ผลไม้นั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง
เด็กๆ เราทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงผลไม้ไทยกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะอ่าสนุกกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันต่อนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ครูนกจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องชื่อของผลไม้ เด็กๆ พอจะรู้จักผลไม้กันบ้างไหมคะ อ่าเด็กๆก็พอจะรู้ชื่อผลไม้กันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักชื่อของผลไม้กันดีกว่านะคะว่าวันนี้คุณครูนำผลไม้ชื่ออะไรมาให้เด็กๆได้รู้จักกันบ้างเอ่ย ผลไม้ชนิดแรก เด็กๆลองดูกันนะคะ อ่า ผลไม้ชนิดแรกเด็กๆรู้จักกันไหมคะ ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตอ่าสังเกตด้วยนะคะอ่าผลไม้ชนิดนี้ มีชื่อเรียกว่าฝรั่ง เด็กๆเปล่งเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะฝรั่งอ่าผลไม้ชนิดนี้ก็คือฝรั่งนะคะอ้าวเรามาเรียนรู้ผลไม้ชนิดต่อไปกันเลยนะคะว่าผลไม้ชนิดต่อไปชื่อว่าอะไรกันเอ่ยอ่าผลไม้ชนิดนี้เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย ชื่อผลไม้อะไรคะอ่าใครบอกได้บ้างคะว่าผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรอ่าผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่ากล้วยอ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไป ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรกันเอ่ย มีชื่อเรียกว่ามังคุด เด็กๆเปล่งเสียงตามคุณครูด้วยนะคะมังคุดเก่งมากค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไป อะไรเอ่ย ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า ชมพู่ เด็กๆเปล่งเสียงตามคุณครูนะคะ ชมพู่เก่งมากค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไป มีชื่อเรียกว่าอะไรเอ่ย ใครตอบได้ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าส้ม ส้ม อ่าเป็นเสียงตามคุณครูด้วยนะคะส้ม อ่าเก่งค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไป มีชื่อเรียกว่าอะไรเอ่ย ผลไม้ชนิดนี้ก็คือมะม่วง เด็กเปล่งเสียงตามคุณครูด้วยนะคะมะม่วง อ่าเรารู้จักมะม่วงกันไปแล้วนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปก็คืออะไรเอ่ย ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าแอปอะไรคะแอปเปิลอ่าแอปเปิลอ่าเปล่งเสียงตามครูด้วยนะคะแอปเปิลอ่าต่อไป เรามาดูผลไม้ชนิดต่อไปกัน ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ มีชื่อเรียกว่าองุ่น เด็กๆเปล่งเสียงตามคุณครูด้วยค่ะองุ่น อ่าเรามาดูผลไม้ชนิดต่อไปกัน ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย อ่าผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า มะเฟือง เด็กๆเปล่งเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ มะเฟือง เรามาดูผลไม้ชนิดต่อไปกันค่ะ ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรกันคะ น้อยนา เด็กๆเปล่งเสียงตามคุณครูด้วยค่ะน้อยนา มาดูผลไม้ชนิดต่อไปกัน ผลไม้ชนิดนี้ มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ มีชื่อเรียกว่าสับปะรด อ่าเด็กๆอ่าเด็กๆก็ที่บ้านของเด็กบางคนก็มีผลไม้ชนิดนี้นะคะก็คือสับปะรดอ่า นี่คุณครูตัดจุกมันออกนะคะมันจะมีจุกเป็นสีเขียวๆด้วยนะคะแล้วก็มีก้าน นี่คุณครูเอามาให้เด็กๆเรียนรู้เฉพาะลูกสับปะรดอ่าเด็กๆเปล่งเสียงตามคุณครูนะคะสับปะรด สับปะรด อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งกันทุกคนเลยวันนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักชื่อของผลไม้ไทยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้เราจะทำใบงานเกี่ยวกับอะไรกันเอ่ย อ่าเด็กๆเราเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ก็คือคุณครูมีใบงานก็คือให้เด็กๆวาดรูปภาพผลไม้ ตามจินตนาการของตัวเองแล้วก็ระบายสีรูปภาพผลไม้ให้สวยงามนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือดินสอ แล้วก็ใบงานที่คุณครูแจกใบงานไปให้กับเด็กทำที่บ้านนะคะแล้วก็สี ขั้นตอนการทำใบงานนะคะเด็กๆก็วาดรูป วาดรูปผลไม้ เด็กๆชอบผลไม้อะไรสามารถวาดรูปลงไปได้เลยนะคะ วาดรูปลงไปในใบงานของตัวเอง วาดรูปผลไม้ลงไปนะคะ เมื่อเด็กๆวาดรูปผลไม้ ตามที่ตนเองชอบลงไปในใบงานเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ระบายสีนะคะ ระบายสี ระบายสีลงไปในใบงาน ที่เด็กๆวาดรูปภาพผลไม้ลงไปให้สวยงาม การระบายสี คุณครูบอกเด็กๆแล้วนะคะว่า ให้เด็กๆระบายสี ให้อยู่ในกรอบให้สวยงาม ผลงาน ของเราที่ออกมาจะได้สวยงามนะคะอืม ระบายลงไปเลยค่ะ เพื่อที่ ผลงานของเราออกมาจะด้วยสวยงาม อย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ ระบายสี เอาสีที่ตัวเองชอบลงไปแทนที่สีขาว อย่าให้เหลือสีขาวเลยนะคะ อืม แล้วผลงานของเรา ก็จะออกมาสวยงาม เดี๋ยวคุณครูจะระบายใบไม้สีเขียวนะคะ ใบ ใบไม้ของคุณครูจะสีเขียว อ้าว ก้านก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ คุณครูก็ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การวาด การวาดภาพและระบายสีรูปภาพผลไม้ตามจินตนาการของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากบอกชื่อผลงานของตนเองก็ให้คุณพ่อคุณแม่บอกชื่อผลงานของตนเองมาได้ใต้ภาพนะคะ อ่าวันนี้เราก็ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ